สวัสดีครับผมสวัสดีในวันอังคารที่ห้าของเดือนเมษายนนะครับปีหกห้านะครับวันนี้ก็ อากาศดีครับมีแดดอ่อนๆนะครับผมแล้วก็มีฝนตกพรำๆนะครับ ก็เหมาะกับที่สวนเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษนะครับจะมาคุยเรื่องราวเกี่ยวกับ การทำเกษตรกรรมรั้วบ้านในสวนหย่อมเล็กๆในพื้นที่เล็กๆนะครับแต่ก็จะให้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมาในวันข้างหน้านะครับในเรื่องของสุขภาพกายนะครับแล้วก็ความสุขทางใจ เหตุเนื่องจากว่าวันนี้นะครับจะต้องมาปัดฝุ่นเรื่อง ปุ๋ยอินทรีย์นะครับผม คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกหนึ่งครั้งนะครับก็เพราะด้วยเหตุผลตรงที่ว่านะครับมีนะครับผู้สนใจท่านหนึ่งนะครับหลังไมค์นะครับหลังไมค์ใน Messenger นะครับมาปรึกษาวิธีการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็มาบอกนะครับเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษนะครับให้ ทำการพูดถึงการใช้นะครับแล้วก็คุณประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่าสวนเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษนะครับทำเกษตรกรรมในรูปแบบของอินทรีย์นะครับหนึ่งจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีสองจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงสามจะไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับในการกำจัดพืชกำจัดศัตรูที่มารบกวนนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็คือว่าการทำเกษตรอินทรีย์นะครับโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีใดทั้งสิ้นนะครับนี่คือการขอย้ำสิ่งที่จะตอบโจทย์นะครับคือปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำขึ้นมาเองก็มีหนึ่งปุ๋ยจุลินทรีย์เคาะแสง เกษตร อินทรีย์รอบบ้านจะเรียกว่าปุ๋ยอเนกประสงค์นะครับผมแล้วก็ปุ๋ย อินทรีย์ฮอร์โมนไข่ ปุ๋ยอินทรีย์หน่อกล้วยนะครับแล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับจากที่นำเศษอาหารหรือว่าใบไม้ที่ร่วงหล่นผลไม้ที่ร่วงหล่นนะครับมาหมักจนเป็นปุ๋ยหมักนะครับผมอยู่ในกระบะนะครับกระบะกองไว้ในดิน เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะบอกวิธีการใช้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะบอก อัตราส่วนผสมในอัตราส่วนต่างๆซึ่งนะครับจะอธิบายให้เข้าใจเป็นขั้นเป็นตอนนะครับผมแล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับคุณมิยวดีนะครับผมอาจารย์โจ้กำลังเตรียมสตอรี่เรื่องราวเกี่ยวกับการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ฮอร์โมนไข่ให้อยู่นะครับรออีกนิดนึงนะครับกะว่าคงไม่เกินเดือนเมษายนนะครับจะทำ วิดีโอ คลิปสั้นๆนะครับให้เข้าใจง่ายจะผ่านสื่อ Facebook ในช่อง Organic Cleanfood แล้วก็จะผ่านในช่อง YouTube Organic Cleanfood นะครับคุณมิยวดีรอหน่อยนะครับรอหน่อยนะครับก็กำลังเตรียมจะมาเข้าสู่วิธีการใช้นะครับเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับก็จะมีตัวช่วยในการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีอยู่สองตัวนะครับหนึ่งอ่าก็เรียกว่าฟอกกี้นะครับ สำหรับฉีดบางมุมนะครับที่ นะครับฉีดบางมุมในพื้นที่เล็กๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งถังพ่นละอองฝอยนะครับผมอ่านี่มีปริมาณประมาณสักสิบ ยี่สิบลิตรครับผมยี่สิบลิตรถังนี้ก็จะใช้ฉีดในวันที่มีแดดจัดๆนะครับแล้วก็ใช้ปริมาณ พื้นที่เยอะๆนะครับแต่พื้นที่น้อยๆนะครับใครปลูกน้อย เกษตรอินทรีย์รอบบ้านนะครับปลอดสารพิษก็จะใช้อ่าแค่ฟอกกี้นะครับฉีดนะครับผมอ่ะโอเค นั้นก็ เข้าไฮไลท์ครับวิธีการใช้นะครับผมสำหรับเอ่อฟอกกี้นะครับฉีดพ่นฝอยในพื้นที่น้อยๆนะครับผมก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับต่อฟอกกี้ หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับเทใส่ลงไปนะครับในนี้มีน้ำใส่ให้ใส่ให้น้ำประมาณคอขวดนะครับผม ใส่น้ำประมาณคอขวดแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เขย่า ฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นฉีดพ่นได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับปลูกปริมาณน้อยสำหรับใครที่มีพื้นที่ปริมาณเยอะนะครับหรือว่า ปลูกผักไว้เยอะปลูกพืชผักพันธุ์ต่างๆไว้เยอะนะครับก็ใช้ ถังฉีดพ่นนะครับปริมาณยี่สิบลิตรนะครับผมปริมาณที่ใช้นะครับก็จะใช้ หนึ่งแก้วครับหนึ่งแก้วนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งแก้ว นะครับเทลงไปหนึ่งแก้วนะครับแล้วก็ใส่น้ำนะครับเกือบเต็มนะครับผมแล้วก็ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งแก้วนะครับผสมในน้ำที่อยู่ในถังนี้นะครับแล้วก็ฉีดพ่นนี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่สามารถนะครับนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผมพืชผัก พันไม้ต่างๆในส่วนของเรานะครับก็จะปลอดสารพิษและปลอดสารเคมีนะครับแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี คุณประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับบอกได้เลยว่าอเนกประสงค์มากครับผมหนึ่งนะครับทำให้ไม้ดอกไม้ผลไม้ใบนะครับเจริญงอกงามได้ดี นะครับผมสองใบไม้แตกยอดเขียวสวยนะครับสามการใช้ชอนของรากต้นไม้นะครับในการหากินนะครับเขาจะขยายรากได้จำนวนเยอะแล้วก็จะใช้ชอนหา อาหารได้ดีนะครับสี่เป็นปุ๋ยนะครับที่บำรุงทั้งใบ ราก ดอกผลนะครับเลยชื่อว่าจุลินทรีย์อเนกประสงค์ซึ่งเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษคิดว่าน่าจะอเนกประสงค์นะครับ ไม้ที่เฉาๆหรือว่าโล่งลอยลานะครับถ้าได้ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมก็จะทำให้ต้นไม้นั้นกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับผม อยากบอกที่สำคัญคือนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดนี้ครับปลอดสารพิษปลอดสารเคมีมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายและต้นพืชทุกชนิดครับผมก็ท่านใดสนใจนะครับมีปัญหาอะไรก็หลังไมค์มาคุยเหมือนอ่าท่าน ผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านหนึ่งนะครับที่มาหลังไมค์สอบถามเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับส่วนไหนที่เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษรู้นะครับหรือว่าใช้จนชำนาญใช้แล้วได้ผลใช้แล้วเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับก็จะนำมาปัดฝุ่นแล้วสู่กันฟังครับแล้วก็นำมาเสนอแนะนะครับผมมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับบางครั้งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ในแต่ละวันนะครับผมเพราะว่าต้นไม้คือกัลยาณมิตรที่ดีสำหรับชีวิตมนุษย์นะครับแล้วก็ต้นไม้ให้สิ่งดีๆกับโลกใบนี้ครับผมขอบคุณในการติดตามทุกคลิปนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ให้กำลังใจมาแล้วก็มีข้อสงสัยนะครับก็มีหลังไมค์มานะครับวันไหนที่มีโอกาสตอบหลังไมค์ได้นะครับก็จะรีบตอบหลังไมค์และสำหรับน้องคุณมิยวดีนะครับที่ให้อาจารย์โจ้ทำเรื่องของ สาธิตการทำปุ๋ยน้ำฮอร์โมนไข่นะครับเดี๋ยวจะหาวันพิเศษนะครับจะทำเสนอให้ชมนะครับผมมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับติชมได้นะครับผมขอบคุณทุกท่านในการติดตามในช่องของเพจ Facebook Organic Cleanfood แล้วก็เพจ YouTube นะครับในช่องของ Organic Cleanfood เช่นกันครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ หลังจากที่ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับใน เครื่องฉีดพ่นนะครับจำนวน ยี่สิบ ลิตรก็เดี๋ยวจะสาธิตการฉีดพ่นให้ดูนะครับผมเดี๋ยวติดตามรับชมกันครับ